วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันที่ปวงชนชาวไทยต่างจดจำได้ดีว่านั่นคือวันมหามงคลของแผ่นดินวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงปลื้มในพระราชฤทัยถึงความจงรักภักดีที่ปวงประสบนิกรชาวไทยมีต่อพระองค์ทรงตระหนักถึงการประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่คนไทยตราบจนปัจจุบัน
เนื่องจากข้าพเจ้าโชคดีที่ได้มีโอกาสตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเยี่ยมราษฎรทั่วประเทศมานานหลายปี ได้แลเห็นพระวิริยะอุตสาหะและพระราชศรัทธาที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน ทั้งยังทรงสอนเรื่องการทำงานให้แก่ข้าพเจ้าด้วย ทำให้ข้าพเจ้าซาบซึ้งในพระราชปณิธาน และได้ตั้งใจปฏิบัติงานที่ทรงมอบหมายมาอย่างสุดความสามารถ คืองานด้านสังคมสงเคราะห์ต่างๆ ได้แก่การช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ช่วยเหลือทางด้านสวัสดิการครอบครัว และส่งเสริมอาชีพทางด้านหัตถกรรมเป็นต้น
พระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยทรงเป็นครูผู้สอนบทเรียนการเป็นพระราชินีให้กับพระองค์ ทรงซึมซับและปฏิบัติพระองค์ด้วยความอดทนด้วยพระวิริยะอุตสาหะในการแบ่งเบาพระราชภาระเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ด้วยความจงรักภักดี สมดังที่ทรงเป็นคู่พระราชฤทัยมาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน คือภาพแห่งความประทับใจของปวงประสบนิกรชาวไทยที่ยังคงจดจำอย่างระลึกถึงวันแห่งความปลื้มปิติ ในมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 จากนั้นทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมาโดยลำดับ และทรงเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย เสมือนหนึ่ง สายใยรักแห่งแผ่นดิน จึงนับเป็นความภาคภูมิใจและความโชคดีสำหรับคนไทยทั้งประเทศ ที่มีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประดุจดั่งสมเด็จแม่แห่งแผ่นดิน เพราะไม่ได้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเท่านั้น หากพระองค์ยังทรงเป็นแม่ของปวงชนชาวไทยทรงทุ่มเทพระวรกายด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการในฐานะแม่ของแผ่นดิน ทรงเอื้อประโยชน์อำนวยความสุขแก่ปวงประสบกนิกรด้วยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆทั่วทุกภาคของประเทศ ครอบคลุมทั้งทางด้านดิน น้ำ ป่า การพัฒนาคุณภาพชีวิต เช่น โครงการฟาร์มตัวอย่าง โครงการป่ารักน้ำ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง และโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ ซึ่งมีส่วนสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจแต่ละภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ราษฎรยากจนชาวนาในท้องถิ่นชนบท ได้มีอาชีพเสริม โดยได้ใช้เวลาว่างจากการทำนาทำไร่ มาทำงานศิลปาชีพ เพื่อรักษางานช่างศิลป์ไว้ในวิถีชีวิตชาวบ้าน และสามารถสร้างรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวเพิ่มขึ้น
โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะ
พระมหากรุณาธิคุณแม่ของแผ่นดินทรงเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผืนแผ่นดินไทย พระราชกรณียกิจก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติ สะท้อนให้เห็นถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่และทรงคุณค่ายิ่ง ผลของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆล้วนเกิดประโยชน์สุขต่อราษฎรอย่างกว้างขวางทรงมุ่งมั่นประกอบพระราชกรณียกิจด้วยความรักความห่วงใย ในฐานะแม่ของแผ่นดินได้อย่างสมบูรณ์และงดงามสมดังพระราชปณิธานที่ทรงตั้งมั่นในพระราชหฤทัยเพื่อทรงร่วมทุกข์ร่วมสุข ตอบแทนในความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทยที่มีต่อพระองค์มาโดยตลอด ตลอดระยะเวลาอันยาวนานมากกว่า 70 ปี พระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาทจึงเปรียบเสมือนดั่งสายใยรักของแผ่นดินที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงผูกพันกับปวงชนชาวไทยและผืนแผ่นดินไทย ความรักและความห่วงใยที่พระองค์ทรงมีต่อปวงประสบกนิกรชาวไทยได้ร้อยรัดความจงรักภักดีของประสบกนิกรทั้งแผ่นดินร่มเย็นใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์มั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ
ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา